สวัสดีครับพบกับผมโจนะครับวันนี้จะมาดูไพ่ทาโร่ให้กับชาวลัคนาราศีต่างๆในเดือน พฤษภาคม 2565 นะครับ จะใช้ไพ่ทวิตครับทาโร่นะครับ เดี๋ยวจะสับไพ่แล้วก็จะเริ่มดูกันเลยนะครับ คลิปนี้เป็นของชาวราศีกรกฎดูดวงในเดือนพฤษภาคม 2565 นะครับ การงานได้ไพ่เดอะซันดีมากนะครับหมายถึงว่า จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่า ถ้าคาดหวังงานใหม่ก็จะเป็นงานใหม่ที่สดใสดีกว่างานเดิมที่เคยทำอยู่นะครับ การเงินเจ้าหญิงคทานะครับก็ถ้าชาวราศีกรกฎ เป็นคนที่อยู่ในวัยหนุ่มสาวจะถูกโฉลกเรื่องการเงินมีโอกาสได้รับผลเรื่องการเงินที่ดีหรือว่าผู้ชาย ถ้าเป็นชาวราศีกรกฎก็อาจจะได้โชคทางการเงินจาก ผู้หญิงนะครับ ส่วนความรักได้ไพ่เจ้าหญิงดาบ ถ้าคุณผู้ชายราศีกรกฎก็อาจจะพบรักคนถูกใจสมหวังกับ ผู้หญิงสาว ที่ อาจจะอยู่ในราศีธาตุลมเมถุนตุลกุมนะครับเป็นผู้หญิงที่เก่งฉลาดนะครับ ส่วนใบสุดท้ายสุขภาพ Eight of Swords ก็หมายถึงความมั่นใจกล้าตัดสินใจก็อาจจะแสดงถึง สุขภาพที่ดีอยู่แล้วหรือว่าการจัดการปัญหาสุขภาพที่เรื้อรังอย่างเด็ดขาดนะครับเพื่อให้สุขภาพกลับมาแข็งแรงดีเหมือนเดิมนะครับ ก็จะขอจบคลิปของชาวราศีกรกฎเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ